จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
อะไรนะครับ บ้านเหรอตอนนี้มันทำหลังคาไม่ได้ครับฝนตก ก็เลยแบบหยุดหยุดเดี๋ยวหยุดหยุดทำ
เฝ้าบ้านเหนื่อยไหม
อะไรนะ
แต่
ไม่กันดั้มไม่ตกใจกันดั้มไม่ค่อยกลัวอะไร ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว อะไรอ่ะ สวย แม่ โอ้ดีที่เด็กเยอะมากเลยเนาะยอมรับ
ก็แจมเด็กไงแจมเด็ก
อะไรนะ
ก็แจมเด็กเด็กเลยมา
เด็ก ใช่ผมหน้าเด็กไงแต่ผมหน้าเด็ก ฮะ เท่าไหร่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ คิดถึงแสดง อ๋อเด็ก
คนนี้ก็เด็กนะ เด็กโตเด็กโต
โต พี่ ไม่ว่างเลย
ไม่ว่างทำอะไรเฝ้าบ้านหรือถ่ายซีรีส์
บ้านไง บ้านด้วย
แน่ใจเอ๊
ละครก็เลยทำ
แน่ มีอะไรอีก แจมมีอะไรอีก
เส้นจาง เส้นจาง อะไรเส้นจางนี่เส้นจาง
เฝ้าบ้าน
สุดยอด